หนึ่งคุณพี่เพชรนะคะหมายเลขหนึ่งคุณพี่เพชรหมายเลขสองคุณพี่อะไรคะ คุณพี่กัญญาหมายเลขสามคุณพี่หมวยเหรอคะ เออมีแต่คนสวยๆนะหมู่แปดนะ โดยเฉพาะ พี่ดาวเนาะ
ต่อไปหมู่สี่เตรียมนะคะ
ไว้ มึงเจอกูแท้ เจอกูแท้หมู่สี่ หมู่สี่ตะยานนะคะขอร้องค่ะระวังตัวไว้ดีๆกูเลยนั่งขโมยเคเล่อยู่น่ะ
สวัสดีค่ะ หมู่แปดนะคะจะมาแสดงรำวงประยุกต์นะคะคณะดอกคูณซูนใจ
บ่แม่นเพชรจกเหล้าหรือแม่
ไม่ค่ะ
มาล้ำเพชรจกเหล้าหรือดีได้แม่ เดี๋ยวคุ้นคุ้นใจไว้ที โอ้ยบ่ได้ที่ว่ามาล้ำเพชรจกเหล้าบ่ฮอดแล้วนะที่วางสิได้แม่
รายงานตัวแต่ละคนก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
นี่ หมอลำเพชรลา
ดอกคูณค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องดอกรักค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องดอกจันค่ะ สวัสดีค่ะ น้องดอกทองค่ะ สวัสดีค่ะ น้องชบาค่ะ สวัสดีค่ะ น้องดอก สวัสดีค่ะ น้องดอกโศกค่ะ
ว่าไม่ดอกนางวะ
สวัสดีค่ะ น้องดอกงิ้วค่ะ
ดอกอย่างน้องมันเนี่ย
น้องดอกบัวค่ะ
นักร้องนะคะ ค่ะ น้องแอนอรดีค่ะ ขอเพลงนะคะสาวลำวงค่ะ
ของใครคะ เพลงลำวงยังจ้ะ
เออ สาวน้อยกระท่อนนะ
สาวลำวง
ของอ้อยกระท่อนเหรอ
จะร้องเพลงเหรอคาราโอเกะเหรอ
เด็ดแม่ อ่ะอีดอกมาอยู่กลางมุดเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลุกมา ลุกมาเต้นพร้อมกันนะคะ อายุสิบห้าได้มาเป็นสาวลำวงมาใส่กระโปรงบับบับแบมแบม ไฟสลัวมัวมันคืนเรียงแรมอาลาแหลมอยู่บนฟอเต้นลำเราเกิดมาเป็นคนต้อยต่ำกระด่างกระดำดังเม็ดหินเม็ดทราย สาวน้อยใจกล้าได้มาเป็นสาวลำวงนั่นที่ที่โกงรอบาทองจากชายปากพูดจาขออย่ามากำกายนิดเดียวพอได้จะมากไปนะพี่จ๋า โปรดมองฉัน อาหาตาเห็นใจเถิดนาผู้ค้าลำวง มีผู้เฒ่ากำลังเฝ้ารอทั้งแม่และพ่อคอยเฝ้ารอเจบุญนุ่นส่งปล่อยลูกสาวที่รักมาเป็นสาวลำวงจึงปล่อยลูกสาวที่รักมาเป็นสาวลำวง ก็คงเข้าใจแล้วว่า ยังสาวใจกล้ากระโดดขึ้นบนเวที กฐินพระป่าทำงานวัดงานโยมมาแอวมาโฮมมาเต้นฟ้อนลำวงน้อยเข้ามาคล้องนวลอนงสันทาลำวงสนุกสนาน แต่งสีสันชีวิตที่ว่าคนบ้านไทยชาวนาชาวไร่ต้องสุขใจในงานบุญ ท้องฟ้าสว่างยามรุ่งอรุณโลไทยมาเริ่มต้นใหม่น้ำเมืองฟ้าราตรี ปี ไปบ้านจำปี วันตกดึกแล้วใครเริ่มมือเขาโบกมืออำลา